เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย มีคำถามที่น่าสนใจ ซึ่งมีผู้ถามเข้ามาถามว่า การที่เรา ทำดีทำบุญ แล้วก็ ใส่ชื่อ ติดป้าย เช่นสร้างศาลาสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างถนนหนทาง ใส่ชื่อติดเอาไว้เนี่ย บุญกุศลนี้จะตกมาถึงเราไหม บางทีเนี่ย ถ่ายรูปคนไทยชอบถ่ายรูปนะ อาหารสั่งอาหารมาอาหารปั๊บถ่ายรูปแล้ว ไปเที่ยวที่ไหนเต็มไปด้วยกล้อง ถ่ายรูปกันอุตลุด เป็นชาติเดียวในโลกที่สังเกตได้ง่ายที่สุดเวลาไปเที่ยวฝรั่งก็จะบอกว่านี่ไงคนไทย <laughs> เขาจะบอกเลยว่าลักษณะคนไทยที่พิเศษกว่าใครคือชอบยกกล้องมาถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วเนี่ย ลงโซเชียลมีเดีย เขาก็ถามดีนะ ถามว่าจะได้บุญไหม อาตมาภาพก็บอกว่าได้บุญสิ ได้บุญ เป็นบุญที่ ส่งไปให้คนอื่นเขาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ปัตตานุโมทนามัย บุญที่สำเร็จ จากการที่เราทำทาน รักษาศีล ส่งไปให้แล้วเนี่ย คนอื่นเขาก็ยกมือสาธุ ทำดีจังเลยมีเวลานะ ไปปล่อยโคปล่อยกระบือไปยกช่อฟ้า ไปถวายกฐิน ไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารเททองหล่อพระ ไปเลี้ยงอาหารกลางวันสามเณร สิ่งเหล่านี้พอเวลาเราทำแล้ว เราไม่เก็บไว้แต่เพียงผู้เดียว ส่ง ออกไปเป็นภาพเป็นข้อความ แล้วคนอื่นก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย เห็นได้ยังว่าบุญที่เกิดจากการ เราถ่ายรูป แล้วส่งบุญไป บุญมันก็วิ่งไปตามภาพที่เราถ่ายนี่แหละ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าคนได้ยินได้ฟังได้เห็นได้เข้าใจ เขาก็ร่วมอนุโมทนาบุญ เป็นการรายงานเพื่อนรายงานประชาชน รายงานสังคม นี่เป็นสิ่งที่น่าคิดมาก อาตมาภาพเองเนี่ย พอเกิด ความยุ่งยากภายในประเทศศรีลังกา ข้าวยากหมากแพง พระภิกษุสามเณรอดอยาก ประชาชนก็อดอยากไม่สามารถจะ มีชีวิตอยู่ได้อย่าง ปกติสุขเหมือนเดิม ก็เลยใช้สื่อนี่แหละ ใช้รูปถ่ายความอดอยากของพี่น้องในประเทศศรีลังกา มาเป็นตัวประชาสัมพันธ์ นิมนต์พระท่านมา แล้วก็มาคุยกัน อาตมาภาพก็พูดออกทางสื่อไป ปรากฏว่ามีคนสนใจมาก จนกระทั่ง นำข้าวนำของนำข้าวปลาอาหารเงินทองมาจำนวนมากทีเดียว ตอนนี้ เรา ได้บุญมากมาย บุญอะไรบ้าง เราส่งข้าวสาร ไป ตอนนี้ห้าคอนเทนเนอร์แล้วนะ โยมคิดดูก็แล้วกันว่าคอนเทนเนอร์หนึ่ง ยี่สิบสี่ ตัน ใช้เวลาประมาณ สิบสอง วัน ส่งจากท่าเรือ บ้านเรานี่แหละ ไปถึงโคลัมโบ ยารักษาโรคเราก็ส่งไป สอง คอนเทนเนอร์ เงินที่ญาติโยมบริจาคมา เราส่งไปแล้ว สี่ ล้าน บาท มอบผ่านกระทรวงการต่างประเทศ สาม ล้าน มอบผ่าน ภิกษุชาวศรีลังกาท่านปิยรัตนะไปอีก รวมๆแล้วก็เรียกว่า มี บุญกุศลที่เกิดจากแรงบันดาลใจของผู้คนได้เห็นภาพถ่าย ได้เห็น ความอดอยากของผู้คนจริงๆ อย่าปรามาสภาพถ่ายนะคุณโยม ภาพถ่ายในอดีต ภาพถ่ายใน สงคราม ภาพถ่ายใน ที่ต่างๆเนี่ยมันสร้างสรรค์มากก็ได้นะ มันทำลายคนก็ได้ ทำลายสังคมก็ได้ ยุคสื่อยุคนี้เป็นยุคที่ ภาพ เป็นแรงบันดาลใจ ภาพ อาจจะ สร้างเนื้อสร้างตัวได้เลย ภาพภาพเดียว ฉะนั้นคนจึงเล่นโซเชียลมีเดียกันมากมาย จนกระทั่งเรางงว่า ทุกคนก็เป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์กันทั้งหมดแล้วเนี่ย แล้วเรา จะไปดูโทรทัศน์ของใครล่ะ เพราะทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์หมดเลยนะ ประเดี๋ยวก็ถ่ายทอดสด กินข้าวก็ถ่ายทอดสด อยู่บนเครื่องบินก็ถ่ายทอดสด อยู่ในเรือก็ถ่ายทอดสด ไปต่างประเทศก็ไลฟ์สด ทำไร่ไถนานายกนายขอไลฟ์สดหมดเลย บางทีเนี่ยเหตุการณ์บางเหตุการณ์ แค่ไม่ถึงนาทีมีคนดูเป็นล้านล้านล้าน เออ คิดดูนะ หลายล้านอ่ะ <laughs> เพราะอะไร เพราะว่า ภาพ มันเป็นที่น่าสนใจ แต่เราอย่าไปหลงนะ บางทีเนี่ยเด็กๆเข้าไปดูจนกระทั่งไม่มีเวลาดูหนังสือ อ่านหนังสือไปสอบ บางทีก็ไปเลียนแบบ จนกระทั่งเกิด ภาพจำที่ไม่ดี ทำให้ชีวิตของผู้นั้นเสียหายไปเลยขาดแรงบันดาลใจ เพราะฉะนั้น ภาพที่เรา เห็นเนี่ย อาตมาภาพอยากจะบอกว่าภาพงานบุญถ่ายลงไปเถอะ ภาพงานบุญงานกุศลเนี่ยถ่ายไปเลย ไม่ต้องไปกลัวหรอก ใครๆก็อยากจะรู้ว่างานบุญอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนบอกบุญกันไป แต่มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าตอนนี้มี call center เอ่อ บางทีก็ใส่ภาพผิด ภาพคนหนึ่งหลอกกันภาพเป็นผู้หญิง สวยงามมาก แต่เวลา แชทกันแล้วเนี่ย นัดเจอกันปรากฏว่าเป็นอีกคนหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคนในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นคนที่ อยู่ใน วังวนแห่ง ความเสี่ยง อาตมาภาพอยากจะบอกว่าอย่าเสี่ยงไปเลยคุณโยม เอาแต่พองามเอาแต่พอดีอย่าโลภ คนที่ชักชวนเรา บางทีภาพอนาถาภาพคนอนาถาเชิญชวนบริจาคแท้ที่จริงแล้วอาจจะไม่ใช่ เหตุการณ์เช่นนั้นจริงส่ง เบอร์ บัญชีมาให้เราเราเห็นภาพปั๊บโอ้โหเด็กผอมโซเลย แล้วก็ถูกประทุษร้ายขอเงินบริจาค เราก็ส่ง ส่งกันไปโอ้โหมากมายก่ายกองเลยแต่พิสูจน์แล้วก็อาจจะไม่เป็นจริงเช่นนั้น ก็เกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะฉะนั้น งานบุญต้องมีสตินะ อยากทำบุญต้องมีสติไม่ใช่อยู่ดีๆเนี่ย มันจะเกิดเป็นบุญเป็นกุศลได้นะ บาปที่ซ่อนอยู่ในบุญเนี่ยเยอะมาก ภาพลักษณ์สวยๆแต่ ซ่อนอัปลักษณ์ของภาพเอาไว้ เยอะแยะมากมายเลยในสุจริตเนี่ยมันมีทุจริต ท่านสาธุชนทั้งหลายเรา มีสติมีปัญญากันนิดนึง อย่าให้อาตมาภาพ ต้องนำตัวอย่างต่างๆมาเล่าเลยท่านทั้งหลายก็จะเห็นอยู่ว่าคนทุกวันนี้สื่อ ได้ประทุษร้ายคนในสังคมเป็นจำนวนมาก หลอกล่อกันไปจนกระทั่ง แมลงเม่าบินเข้ากองไฟ ดาราหนัง ก็เป็น ดาราที่มีชื่อเสียงโด่งดังผู้คนเชื่อถือนะพูดอะไรทำอะไรชวนอะไรผู้คนก็เชื่อถือสุดท้าย ก็ เจอปัญหาในชีวิตอยากจะให้เราทุกคน ตั้งสติให้มากๆอย่าหลงสื่ออย่าหลงภาพ สร้างภาพได้ อย่าให้ภาพทำร้าย ชีวิตของเรา ขอเจริญพร